สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ในประวัติศาสตร์การเมืองลาว มีผู้นำไม่กี่คนที่ชื่อของเขายังคงถูกกล่าวถึงด้วยความเคารพ ความจริงใจ และความกล้าหาญ หนึ่งในนั้นคือ ท่านพันคำ วิพาวัน อดีตกรรมการเมืองศูนย์กลางพรรค อดีตนายกรัฐมนตรี สปป.ลาว คนที่ 8 ชายผู้ไม่ได้ถูกจดจำเพียงจากตำแหน่งอันสูงส่ง หากแต่ถูกจดจำจากคำพูดและจุดยืนที่ไม่สั่นคลอน ท่านพันคำเป็นผู้นำที่ประชาชนและข้าราชการจำนวนมากให้ความนับถือ เพราะเขาเป็นคนที่ปากตรงกับใจ กล้าเอ่ยความจริงในที่ประชุมพรรค กล้าวิพากษ์ กล้าตักเตือนผู้อื่น และที่สำคัญที่สุดคือ กล้ายอมรับความจริง แม้ความจริงนั้นจะย้อนกลับมาสะท้อนตัวเองก็ตาม ความกล้าหาญเช่นนี้ทำให้เขาได้รับสมญานามว่า นายกรัฐมนตรีผู้พูดความจริงมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองลาวยุคใหม่
ใช่ครับ ชีวิตของท่านไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เส้นทางอำนาจของเขาเต็มไปด้วยแรงกดดัน ความขัดแย้ง และการตัดสินใจที่ต้องแลกด้วยความเงียบ ความโดดเดี่ยว หรือแม้แต่ความไม่เข้าใจจากบางฝ่าย แต่เขายังคงยืนอยู่บนหลักการเดิม ไม่ประนีประนอมกับความไม่ถูกต้อง และไม่หลบเลี่ยงความจริง วันนี้เราจะมาย้อนรอยเส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและการต่อสู้ ตั้งแต่ก้าวแรกในฐานะพนักงานรัฐตัวเล็กๆ สู่การไปชุบตัวเป็นด็อกเตอร์ทางทฤษฎีจากโซเวียต และก้าวขึ้นเป็นฟันเฟืองสำคัญในกรงล้อการเมืองระดับชาติ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของท่านน่าสนใจกว่าใคร ไม่ใช่เพียงแค่ตำแหน่งอันสูงส่ง แต่คือวาทะที่ตรงไปตรงมา จนได้รับฉายาว่า นายกผู้พูดความจริงที่สุด กล้าติเตียนพรรค กล้าวิจารณ์พวกพ้อง และสุดท้ายคือ การกล้าลาออกจากอำนาจ เพื่อแสดงความรับผิดชอบในวันที่วิกฤตเศรษฐกิจและสุขภาพรุมเร้า มาร่วมเจาะลึกไปพร้อมกันว่า อะไรที่หล่อหลอมให้ลูกชาวนาคนหนึ่ง กลายเป็นผู้นำที่คนลาวทั้งประเทศให้ความเคารพในความจริงใจมากที่สุดในยุคสมัยนี้
ครับผม ในวันที่ 14 เมษายน ปี 1951 ณ บ้านกลาง เมืองซำเหนือ แขวงหัวพัน เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวชาวนาที่ยากจนข้นแค้น ท่ามกลางบรรยากาศของเมืองหลวงแห่งการปฏิวัติ ที่อบอาวไปด้วยกลิ่นอายของสมรภูมิ และการต่อสู้เพื่อเอกราช ชีวิตวัยเด็กของพันคำไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสะดวกสบาย แต่คือการเติบโตมาพร้อมกับเสียงปืน และการล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสที่กำลังถึงจุดเดือด จนนำไปสู่ชัยชนะที่เดียนเบียนฟูในปี 1954 ซึ่งขณะนั้นเขามีอายุเพียง 3 ขวบ ความลำบากในวัยเยาว์และเห็นความเหลื่อมล้ำที่ชาวนาถูกกดขี่ กลายเป็นเชื้อไฟที่หล่อหลอมจิตสำนึกรักชาติอย่างรุนแรง ใช่แล้ว เมื่อก้าวเข้าสู่วัยรุ่น พันคำมุ่งหน้าศึกษาต่อในระดับมัธยม ท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมืองที่ลุกเป็นไฟจากสงครามกลางเมือง และการแทรกแซงของสหรัฐอเมริกา แขวงหัวพันในเวลานั้น คือฐานที่มั่นสุดท้าย และเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของขบวนการประเทศลาว การตัดสินใจเรียนจนจบชั้นมัธยมปีที่ 6 ในปี 1968 จึงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องอาศัยทั้งความอดทน และการหลบหลีกภัยทางอากาศที่ทิ้งระเบิดลงมาอย่างหนักหน่วง ในพื้นที่เขตปลดปล่อย ครับ ทันทีที่สิ้นสุดการศึกษาในระดับมัธยม ชายหนุ่มวัย 17 ปีผู้นี้ไม่รอช้าที่จะนำความรู้ที่ตนมีเข้าสู่กระบวนการปฏิวัติ เขาไม่ได้เริ่มจากการถือปืนเข้าป่าเพียงอย่างเดียว แต่เขาได้รับมอบหมายให้เป็นพนักงานที่กระทรวงศึกษา กีฬา และธรรมการ ซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญในการสร้างคนเพื่อรองรับการปลดปล่อยชาติในอนาคต การขุดคุ้ยลงไปในเส้นทางช่วงแรกจะพบว่า พันคำคือตัวแทนของเยาวชนคนรุ่นใหม่ในยุคนั้น ที่เชื่อมั่นในทฤษฎีมาร์กซ์เลนิน และมองว่าการศึกษาคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการกอบกู้เอกราช คืนศักดิ์ศรีให้ลูกชาวนา และพาลาวออกจากการเป็นเบี้ยล่างของต่างชาติ เส้นทางสายนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนลูกชาวนาที่ยากจน ให้กลายเป็นนกอินทรีทางการเมือง ที่จะโบยบินสู่จุดสูงสุดในอีกหลายทศวรรษต่อมา
ครับผม ในช่วงทศวรรษที่ 1970 หลังจากที่ลาวเปลี่ยนแปลงการปกครอง เส้นทางของพันคำวิพาวันถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในกลุ่มปัญญาชนรุ่นใหม่ ที่จะต้องกลับมาเป็นเสาหลักทางความคิดให้กับระบอบใหม่ การเดินทางสู่อดีตสหภาพโซเวียตในช่วงปี 1977 ถึง 1983 ไม่ใช่แค่การไปเรียนหนังสือเพื่อรับปริญญา แต่คือการถูกส่งไปชุบตัวในดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ ในเวลานั้น มหาวิทยาลัยในโซเวียตคือเบ้าหลอมที่เข้มข้นที่สุด ท่านต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความหนาวเหน็บ และระเบียบวินัยที่เคร่งครัด ศึกษารากฐานทางสังคมศาสตร์ และการบริหารรัฐกิจ ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านมีวิธีคิดที่เป็นระบบแบบตะวันตก แต่ตั้งอยู่บนฐานอุดมการณ์การเมืองที่แข็งแกร่ง
ใช่ครับ ความโดดเด่นของท่านพันคำเริ่มฉายแววชัดเจนขึ้น เมื่อเดินทางกลับไปโซเวียตอีกครั้งในช่วงปี 1985 ถึง 1988 เพื่อทำปริญญาเอก ด้านทิศทางทฤษฎีมาร์กซ์เลนินโดยเฉพาะ การเจาะลึกในครั้งนี้มีความสำคัญมาก เพราะมันคือการทำความเข้าใจโครงสร้างทางอำนาจ และการวิเคราะห์สังคมอย่างถ่องแท้ การที่ท่านใช้ชีวิตในโซเวียตนานนับ 10 ปี ในช่วงที่มหาอำนาจแดงกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงภายใน ทำให้ท่านได้รับอิทธิพลจากนโยบายเปเรสตรอยกา การปรับปรุง และกลาสนอส การเปิดกว้างของกอร์บาชอฟมาไม่น้อย สังเกตได้จากนิสัยส่วนตัวที่กลายเป็นเอกลักษณ์ในเวลาต่อมา คือการเป็นคนกล้าพูดและกล้าเปิดเผยความจริง ซึ่งขัดกับบุคลิกนักการเมืองลาวรุ่นเก่าที่มักจะสงวนท่าที ครับ การหล่อหลอมจากโซเวียตไม่ได้สอนแค่เรื่องทฤษฎีในตำรา แต่สอนให้ท่านเห็นถึงความล้มเหลวของการปิดบังปัญหาภายใน ท่านจึงกลายเป็นปัญญาชนหัวก้าวหน้าที่เชื่อมั่นว่าการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง คือหนทางเดียวที่จะทำให้พรรคและรัฐอยู่รอด เมื่อท่านกลับมาลาว และรับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบำรุงทฤษฎีการเมือง ท่านไม่ได้สอนแค่ให้คนเชื่อตามคำสั่ง แต่สอนให้คนรู้จักวิเคราะห์สภาพความเป็นจริงของสังคม จนทำให้ชื่อของพันคำ วิพาวัน เริ่มเป็นที่จับตามองในฐานะนักทฤษฎีรุ่นใหม่ ที่มีฝีปากกล้า และมีความคิดที่ทันสมัยที่สุดคนหนึ่ง ในบรรดาผู้นำลาวยุคนั้น ครับผม หลังจากการบ่มเพาะทางทฤษฎี จนกลายเป็นนักคิดแถวหน้าของพรรค เส้นทางของท่านพันคำไม่ได้หยุดเพียงแค่ในห้องเรียนหรือวิทยาลัย แต่มันคือการถูกส่งตัวลงสู่สนามจริง เพื่อพิสูจน์ฝีมือบริหารในฐานะขุนพลบ้านนอก ในปี 2001 ท่านก้าวเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล ในตำแหน่งรองรัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรี ซึ่งเปรียบเสมือนด่านหน้าในการประสานงานนโยบายระดับชาติ แต่งานที่ทำให้ท่านได้ใจและได้บารมีอย่างแท้จริง คือการถูกส่งตัวกลับไปยังแผ่นดินเกิดที่แขวงหัวพันในปี 2005 เพื่อดำรงตำแหน่งเจ้าแขวง การกลับไปครั้งนี้ไม่ใช่แค่การกลับบ้าน แต่เป็นการไปแก้โจทย์ยากในเขตพื้นที่ทุรกันดารที่เป็นรากเหง้าของการปฏิวัติ ใช่แล้ว ที่แขวงหัวพัน ท่านพันคำไม่ได้บริหารแบบนั่งโต๊ะ แต่เลือกที่จะใช้วิธีเข้าหาประชาชน และมองโลกตามความเป็นจริง ท่านขึ้นชื่อเรื่องการลงพื้นที่ด้วยตนเอง เพื่อดูว่านโยบายจากส่วนกลางถูกนำไปใช้อย่างไร ท่านเริ่มใช้ทักษะการเป็นนักพูดที่กล้าหาญในการวิพากษ์วิจารณ์ระบบราชการท้องถิ่นที่อืดอาอาด ท่านมักตำหนิพนักงานรัฐที่เอาแต่เช้าชามเย็นชาม หรือพวกที่ทำงานเอาหน้า แต่ประชาชนยังอดอยาก
ครับผม ความขุดคุ้ยในช่วงนี้คือ ท่านเป็นเจ้าแขวงที่กล้าทุบโต๊ะสั่งการเรื่องการปราบปรามความไม่โปร่งใสในระดับรากหญ้า ท่านเน้นย้ำเรื่องการศึกษา โดยมองว่าลูกหลานชาวแขวงหัวพันต้องมีโอกาสเหมือนเด็กในเวียงจันทน์
ผลงานการพัฒนาแขวงที่เห็นผลเป็นรูปธรรม ผสมผสานกับสไตล์การพูดที่ดุดันแต่ซื่อตรง ทำให้ชื่อของท่านพุ่งทะยานเข้าสู่ใจกลางอำนาจ จนถูกเรียกตัวกลับสู่เวียงจันทน์เพื่อรับตำแหน่งใหญ่ในระดับกระทรวงศึกษาธิการในเวลาต่อมา โดยทิ้งภาพจำไว้ที่หัวพันว่า ท่านคือเจ้าแขวงที่ด่าจริง ทำจริง และรักจริง
ใช่ครับ หากจะเจาะลึกไปที่เนื้อแท้ของฉายา นายกผู้พูดความจริง เราต้องย้อนกลับไปดูบริบทการเมืองลาวในช่วงที่ท่านพันคำ วิพาวันก้าวขึ้นสู่อำนาจสูงสุดในฝ่ายบริหาร ท่ามกลางวัฒนธรรมการเมืองที่มักจะเน้นความสงบเรียบร้อย และการรักษาภาพลักษณ์ภายในพรรค แต่ท่านพันคำกลับเลือกเดินหมากที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ความใจถึงของท่านแสดงออกผ่านการใช้ถ้อยคำที่ชาวบ้านเข้าใจง่าย และแทงใจดำพนักงานรัฐทั่วประเทศ ท่านไม่ได้พูดเพียงเพื่อเอาใจประชาชน แต่ท่านกล้าผ่าตัดปัญหาด้วยคำพูด เช่น การตำหนิการทำงานที่ล่าช้าของระบบราชการว่า พนักงานบางส่วนเก่งแต่สร้างความยุ่งยากให้ประชาชน หรือการพูดถึงการทุจริตในวงการงบประมาณว่า ต้องขุดรากถอนโคน ไม่ใช่แค่ตัดกิ่งก้าน
ครับ สิ่งที่ทำให้ท่านโดดเด่นที่สุด คือการใช้เวทีสภาแห่งชาติเป็นที่สารภาพความจริง ท่านกล้ายอมรับอย่างไม่อายว่า รัฐบาลกำลังเผชิญกับภาวะถังแตก หรือความล้มเหลวในการควบคุมราคาสินค้า ซึ่งในทางระบบการเมืองลาว ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากมาก ที่ผู้นำระดับสูงจะออกมายอมรับความพ่ายแพ้ในบางนโยบายอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ นอกจากนี้ท่านยังกล้าติเตียนแม้กระทั่งคนในพรรคเดียวกัน ที่ใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ ท่านมักจะย้ำเสมอว่าพรรคต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน ไม่ใช่ภาระ การพูดความจริงของท่านไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องประชุม แต่ท่านนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการกดดันพนักงานรัฐให้ต้องตื่นตัว เพราะทุกคนรู้ดีว่า หากทำงานบกพร่อง มีสิทธิ์ที่จะถูกนายกพันคำหยิบยกขึ้นมาวิจารณ์ในที่สาธารณะได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตาม ความเป็นคนพูดตรงจนเกินไป และกล้าเปิดเผยบาดแผลของการบริหารงานนี้เองที่เป็นดาบสองคม ในด้านหนึ่ง ประชาชนเคารพรักที่ท่านไม่ขายฝัน แต่ในอีกด้านมันทำให้เห็นถึงรอยร้าวและจุดอ่อนของโครงสร้างเศรษฐกิจที่ยากจะเยียวยาด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียว จนนำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ท่านเลือกจะใช้ความจริงอีกครั้งในการประกาศลาออก เมื่อเห็นว่าแรงกายและสุขภาพของตนเองไม่เอื้ออำนวยให้แบกรับปัญหาที่หนักอึ้งนี้ได้อีกต่อไป
ครับ ในช่วงที่ท่านพันคำ วิพาวันก้าวขึ้นเป็นหัวหน้ารัฐบาลในฐานะนายกรัฐมนตรีนั้น สปป.ลาวไม่ได้เผชิญเพียงแค่พายุ แต่กำลังอยู่ท่ามกลางพายุสมบูรณ์แบบ Perfect Storm ที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทาง
หัวใจสำคัญของวิกฤตที่ท่านต้องแบกรับ คือสภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งทะลุเพดาน จนกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ค่าเงินกีบดิ่งเหวอย่างหนักเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์และเงินบาท ส่งผลให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภค น้ำมัน และปุ๋ยเคมีพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัว ประชาชนระดับรากหญ้าต้องแบกรับค่าครองชีพที่หนักอึ้ง ในขณะที่รายได้เท่าเดิม ใช่ครับ ท่านพันคำพยายามแก้ปัญหาด้วยการตั้งคณะเฉพาะกิจ เพื่อควบคุมราคาสินค้า และบริหารจัดการเงินตราต่างประเทศอย่างเข้มงวด ท่านกล้าที่จะยอมรับกลางสภาว่า มีกลุ่มผลประโยชน์ และการเก็งกำไรค่าเงินที่ซ้ำเติมวิกฤตนี้ และสั่งการให้มีการกวาดล้างร้านแลกเปลี่ยนเงินตรานอกระบบอย่างเด็ดขาด แต่ปัญหาที่ฝังรากลึกมานานหลายทศวรรษ ทั้งโครงสร้างหนี้สาธารณะที่สูงลิ่ว จากการกู้ยืมมาสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ และการขาดดุลการค้าสะสมทำให้ การแก้ปัญหาในระยะเวลาอันสั้นนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้ ซ้ำร้าย วิกฤตโควิด -19 ยังปิดตายรายได้หลัก จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเป็นเวลานาน แม้ท่านจะผลักดันการเปิดใช้รถไฟลาวจีน เพื่อหวังให้เป็นแรงส่งทางเศรษฐกิจใหม่ แต่มันก็มาพร้อมกับภาระหนี้ที่ต้องบริหารจัดการ ท่ามกลางกระแสเงินสดที่ขาดแคลน ใช่แล้ว ความกดดันไม่ได้มาจากเพียงตัวเลขเศรษฐกิจ แต่มาจากเสียงสะท้อนของพนักงานรัฐ และประชาชนที่ท่านเคารพรัก ท่านมักจะกล่าวอย่างเจ็บปวดในที่ประชุมว่า หากแก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ได้ เราก็ไม่สมควรอยู่ตรงนี้ ความตรงไปตรงมานี้เองที่ทำให้ท่านกล้าขุดคุ้ยหาต้นตอของปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตในโครงการต่างๆ หรือความเฉื่อยชาของกลไกภาครัฐ แต่เมื่อความพยายามอย่างสุดความสามารถ สวนทางกับตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่กระเตื้องขึ้น และสุขภาพร่างกายที่เริ่มทรุดโทรมลงจากการโหมงานหนักในวัย 71 ปี ท่านจึงเลือกที่จะใช้ความจริงเป็นเครื่องนำทางอีกครั้ง ในการประกาศรับผิดชอบด้วยการลาออก ในวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2022 ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดในกองประชุมสมานสามัญของสภาแห่งชาติลาว ท่านพันคำ วิพาวัน ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ที่สั่นสะเทือนวงการเมืองลาวอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เมื่อท่านก้าวขึ้นสู่โพเดียม ไม่ใช่เพื่อประกาศแผนพัฒนาเศรษฐกิจ แต่เพื่อประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกอย่างกระทันหัน ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง ในวัฒนธรรมการเมืองแบบระบบพรรคเดียว ที่ผู้นำมักจะอยู่จนครบวาระ ใช่ครับ หากจะขุดคุ้ยถึงเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ได้มาจากเพียงเรื่องสุขภาพที่อ่อนแอตามที่ระบุในแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเท่านั้น แต่สอดคล้องกับวิกฤตพายุเพอร์เฟกต์ที่รุมเร้าลาวอย่างหนักในขณะนั้น ทั้งปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งทะยานสูงที่สุดในภูมิภาค ค่าเงินกีบที่อ่อนค่าจนวิกฤต และหนี้สาธารณะที่รัดตัว ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อปากท้องของประชาชนอย่างรุนแรง
ครับ
สิ่งที่ทำให้การลาออกครั้งนี้ถูกกล่าวขานว่ามีสปิริตสูงที่สุด คือการที่ท่านพันคำไม่ได้หาข้ออ้าง หรือโยนความผิดให้ปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ท่านกลับเลือกใช้สไตล์ นายกผู้พูดความจริง ยอมรับต่อสภาและประชาชนว่า ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ลุล่วงได้ตามความคาดหวัง การยอมรับความจริงในที่สาธารณะเช่นนี้ สะท้อนถึงความรับผิดชอบ accountability ที่หาได้ยากในระดับสากล ท่านเลือกที่จะก้าวลงจากเก้าอี้นายก เพื่อเปิดทางให้บุคคลที่มีความสามารถและพละกำลังมากกว่าเข้ามาสะสางปัญหา แทนที่จะยื้ออำนาจไว้ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ใช่ครับ การลงจากตำแหน่งครั้งนี้จึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการถอยอย่างมีเกียรติของลูกชาวนาจากเมืองซำเหนือ ผู้ที่เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานตัวเล็กๆ จนก้าวไปถึงจุดสูงสุด และจากไปพร้อมกับฉายาที่ประชาชนมอบให้ด้วยความเคารพว่า นายกผู้ไม่เคยโกหกประชาชน ทิ้งไว้เพียงมาตรฐานใหม่ของการเป็นผู้นำที่กล้ายอมรับผิด และยอมสละอำนาจเพื่อส่วนรวม สรุปแล้ว ชีวิตของท่านพันคำ วิพาวัน คือภาพสะท้อนของสามัญชน ผู้ไต่เต้าจากท้องไร่ท้องนา สู่จุดสูงสุดของการบริหารประเทศ ด้วยสติปัญญาและความซื่อตรง ตลอดเส้นทางกว่า 50 ปีในสมรภูมิการเมือง ท่านไม่ได้เพียงแค่ทำหน้าที่ในฐานะนักทฤษฎี หรือผู้กุมอำนาจรัฐ แต่ยังทำหน้าที่เป็นกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนความจริงอันเจ็บปวดให้คนในพรรคและรัฐบาลได้เห็น เพื่อนำไปสู่การแก้ไข ความกล้าหาญในการวิพากษ์วิจารณ์ข้อบกพร่องของระบบราชการ ไปพร้อมกับการยอมรับขีดจำกัดของตนเอง คือคุณสมบัติหายากที่ทำให้ท่านได้รับความเคารพรักอย่างสูงจากพนักงานรัฐ และประชาชนลาวอย่างกว้างขวางครับผม ในท้ายที่สุด การตัดสินใจประกาศลาออกกลางสภาแห่งชาติ เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อปัญหาเศรษฐกิจ และปัญหาสุขภาพ ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นความพ่ายแพ้ แต่กลับเป็นชัยชนะทางจริยธรรมที่ยิ่งใหญ่ ท่านได้สร้างมาตรฐานใหม่ของความรับผิดชอบ accountability ให้เกิดขึ้นในวัฒนธรรมการเมืองลาว โดยยึดถือเอาผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง มากกว่าการยึดติดในหัวโขนตำแหน่ง ชื่อของท่านพันคำ วิพาวัน จึงจะถูกจารึกไว้ในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้มีสปิริตแรงกล้า และเป็นผู้นำที่กล้าพูดความจริง ในวันที่ประเทศชาติต้องการความจริงใจมากที่สุด